บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอาวันอารอฟะห์ อ่านดุอานี้ว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ละฮุลมุลกุ วะละฮุลฮัมดุ วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ความหมาย ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ไม่มีภาคีใดๆสำหรับพระองค์ อำนาจล้วนเป็นของพระองค์ การสรรเสริญล้วนเป็นของพระองค์ และพระองค์เป็นผู้มีความสามารถเหนือสิ่งทุกอย่าง อย่าลืมนะครับ วันอารอฟะห์ อ่านดุอาบทนี้เยอะๆ อ่านดุอาบทนี้ว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ละฮุลมุลกุ วะละฮุลฮัมดุ วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร